ไปแล้ว
อ่าไปแล้วทาโร่กลับบ้านอ่าไปแล้วโอ้โหอ่า โร่ใส่แว่นหล่อเลยดูดิโอ้โหโอ้โหแดดแรงมากเลยลูก
อย่าล้มมาก
แดดร้อนมากอืม
บอกบอก
เออแดดร้อนแดดร้อนมากเลยอืมอือหือแว่นหนูอ่ะแสบประแดดอีกอ่ะ
กูจะบอกกูจะของแม่
โอ้โหหนูพูดภาษาอะไรลูก
แม่ภาษาแม่ภาษา
ภาษาอะไรลูก
แม่แม่เมื่อกี้
นะ
แม่
ฮัลโหลเด็กจอมกวน ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฮ่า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  ฮ่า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 
เฮ้ย
ฮ่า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  เด้อเด้อ บานาน่า
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
มุดตาย
คนมองหนูใหญ่เลยลูก
มุดตาย
มองหนูใหญ่เลยนะหนูใส่แว่นสีส้ม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงยัง
ถึง
ถึงยัง
ถึงไม่
ถึงยัง
ไปซื้อ
ถึงยัง
แม่ดง
แดดร้อนอ่ะ
อ่า
ยังไม่ถึงแดดร้อน
แล้วส่งมา
ฮะ
แล้วส่ง
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง ถึงยัง คนมองหนูกันใหญ่เลย ใส่แว่นสีเนี่ย
เอาไม้ของ
ฉันร้อนแรงมากเลยอะ
แดดร้อนแรงมาก
แดดร้อนมากเลย
แดดร้อนมาก
อ่ะถึงยัง
ถึง
ถึงยังถึงยัง
อะไร
แดดร้อนมากเลยนะโอ้หล่อแล้วหล่อแล้ว
อันนี้ ลูกลูก
เออจมูกหนูไม่ค่อยมีอ่ะก็มันชอบตก
อันนี้ลูก
อันนี้ลูกแล้วไหนพ่อ
อันนี้
อันไหนพ่อ